สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับออมใน Channel ออมมาแชร์นะคะ วันนี้ออมก็จะมาพูดถึงต้นไม้ที่ไม่ควรปลูกไว้ในบ้านนะคะ เพื่อนๆหลายคนคงกำลังมองหาต้นไม้ที่จะมาปลูกตกแต่งสวนในบ้านของเราหรือว่ามาปลูกในบ้านของเราใช่ไหมล่ะคะ แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามีต้นไม้บางชนิดที่โบราณเชื่อว่าไม่เป็นมงคลและไม่ควรนำมาปลูกไว้ในบ้านนะคะ จะมีต้นอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
10 ต้นไม้ที่ไม่ควรปลูกในบ้าน
1. ต้นระกำ จากชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าระกำช้ำชอก เพราะฉะนั้นโบราณจึงถือว่าต้นระกำนั้นไม่เป็นมงคล หากปลูกไว้ในบ้านจะนำความชอกช้ำระกำใจมาให้ผู้อยู่ตลอดเวลา 2. ต้นมะละกอ บางคนเชื่อว่ามะละกอเหมือนกับการแตกออกเป็นกอหรือละจากเผ่าจากกอ ส่งผลให้คนภายในบ้านไม่มีความสุข เพราะลูกหลานจะแตกแยกออกไปเป็นกลุ่มๆ มีความคิดที่ขัดแย้งกัน ทะเลาะเบาะแว้งจนหาความสุขไม่ได้ 3. ต้นรัก หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้นรักถึงไม่ควรปลูกไว้ในบ้าน ทั้งๆที่ชื่อก็ฟังน่าจะไปในทิศทางที่ดี แต่ตามความเชื่อโบราณ เชื่อว่ารักจะทำให้ความรักยุ่งยากขึ้น และกลายเป็นคนมากรัก นอกจากนี้ยางของต้นรักหากไปสัมผัสโดนเข้าอาจเป็นอันตรายต่อผิวหนังได้ 4. ต้นชบา สมัยโบราณไม่นิยมปลูกต้นชบาเอาไว้ในบริเวณบ้าน เพราะดอกชบานั้นมักถูกนำไปใช้ในเรื่องร้ายๆ อย่างเช่น นำดอกชบามาร้อยเป็นพวง แล้วนำไปสวมคอหญิงชาย ที่เป็นชู้หรือลักลอบได้เสียกัน กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเล่นชู้ รวมทั้งนำพวงมาลัยดอกชบาไปสวมคอนักโทษที่กำลังจะถูกประหารอีกด้วย 5. ต้นเต่าร้าง เชื่อกันว่าหากสามีภรรยาคู่ใดปลูกต้นเต่าร้างเอาไว้ในบ้าน อาจมีเรื่องต้องเลิกรากันไป เพราะชื่อของเต่าร้างแสดงความหมายในทิศทางเลิกราหรือหย่าร้างกันอยู่แล้ว 6. ต้นมะรุม เป็นต้นไม้ที่มีมาตั้งแต่โบราณ คนนิยมนำมาทำแกงส้ม ชื่อของต้นมะรุมจะไปคล้องจองกับคำว่ามะรุมมะตุ้ม ซึ่งจะมีแต่เรื่องไม่ดีมารุมกระหน่ำเข้ามาจนอยู่ไม่เป็นสุข 7. ต้นลั่นทม เพราะเชื่อว่าชื่อของต้นไม้ชนิดนี้ไม่เป็นมงคล เพราะคำว่าลั่นทม ออกเสียงใกล้เคียงกับคำว่าระทม จนเชื่อกันว่าหากใครปลูกต้นลั่นทมไว้ในบ้าน คนทั้งบ้านก็จะมีแต่ความทุกข์ระทม คู่ครองจะห่างเหิน จะมีแต่ความทุกข์ 8. ต้นโศก เป็นความเชื่อมาแต่โบราณของคนไทยว่า ต้นโศกไม่เป็นมงคลนัก หากนำมาปลูกในบ้าน จะทำให้คนในบ้านมีแต่ความทุกข์ ความเศร้า ความหม่นหมอง และจะทำให้มีเรื่องโศกเศร้าเสียใจ 9. ต้นงิ้ว คนส่วนใหญ่มีความรู้สึกไม่ค่อยดีกับต้นงิ้ว เพราะเป็นไม้ใหญ่มีหนามแหลมคม และในนิทานชาดกมักอ้างถึง อาทิ เรื่องนางกากี จึงทำให้ต้นงิ้วเป็นสัญลักษณ์แห่งการมีชู้ ซึ่งเป็นไม้ที่ไม่เป็นมงคล ดังนั้น คนไทยในโบราณจึงไม่นิยมปลูกต้นงิ้วไว้ในอาณาบริเวณบ้าน 10. ต้นชวนชม ชื่อนี้มีความหมายสองนัย ทั้งดีและไม่ดี หากมองในด้านดี การปลูกต้นชวนชมเอาไว้ในบ้าน จะส่งผลให้มีผู้คนมาชื่นชม นิยมยกย่อง กลายเป็นที่รักของคนทั่วไป แต่หากมองในแง่ร้าย จะชักชวนให้คนมาเชยชม จึงไม่เหมาะสมปลูกภายในบ้านที่มีลูกสาววัยแรกรุ่น เพราะอาจเป็นการปูทางให้เกิดเรื่องเสื่อมเสียขึ้น
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 10 ต้นไม้ที่ออมนำมาฝากกัน นอกเหนือจาก 10 ต้นไม้นั้นแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกหลายต้นที่โบราณถือว่าเป็นไม้ที่ไม่ควรปลูกในบ้านนะคะ เพื่อนๆสามารถไป search หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Google นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ